Welcome to Auto Rush วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ AH64 Apache ปี 2025 ซึ่งเป็นการอัปเกรดจากเฮลิคอปเตอร์โจมตีระดับตำนานที่ยังคงครองความเป็นผู้นำในการทำสงครามสมัยใหม่ ด้วยอาวุธที่ทรงพลังขึ้นเทคโนโลยีที่ทันสมัยและประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้น Apache ปี 2025 ตั้งมาตรฐานใหม่ในวงการการบินทหาร AH64 Apache ได้กลายเป็นกระดูกสันหลังขององค์การสนับสนุนทางอากาศสำหรับกองทัพมาหลายทศวรรษ และรุ่นปี 2025 นี้ก็ได้มีการปรับปรุงที่สำคัญเพื่อให้ยังคงอยู่ในแนวหน้าขององค์การโจมตีทางอากาศ การออกแบบยังคงดูดุดันและพร้อมสำหรับการต่อสู้ แต่ด้วยการใช้วัสดุคอมโพสิตใหม่ๆทำให้โครงเครื่องมีความทนทานและทนต่อความเสียหายมากยิ่งขึ้น ซึ่งทำให้ Apache น่าเชื่อถือมากขึ้นในสภาพแวดล้อมที่เป็นภัย ภายในห้องนักบินได้รับการปรับปรุงอย่างมาก จอแสดงผลดิจิตอลช่วยให้ผู้ขับขี่ได้รับข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถติดตามภัยคุกคามและโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำที่ไม่มีใครเทียบได้ ระบบการมองเห็นบนหมวกที่เพิ่มเข้ามาทำให้การโจมตีแม่นยำยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในสภาพที่มองเห็นยากการอัปเกรดเหล่านี้ช่วยเพิ่มการรับรู้สถานการณ์และประสิทธิภาพในภารกิจโดยรวม Apache ปี 2025 มาพร้อมกับอาวุธที่ทันสมัยมันยังคงใช้ปืนกล M230 ขนาด 30 มิลลิเมตร และระบบขีปนาวุธ Hellfire ที่ได้รับการอัปเกรดซึ่งช่วยเพิ่มระยะการโจมตีและความแม่นยำ ระบบใหม่ยังช่วยให้ Apache สามารถติดตามและโจมตีเป้าหมายได้ดียิ่งขึ้น ทำให้เหมาะสำหรับการสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิดหรือผ่านกิจการโจมตีรถถัง นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกขีปนาวุธหลายประเภท รวมถึง GMLRS ที่ทันสมัย ซึ่งทำให้ Apache เป็นเครื่องบินที่หลากหลายและมีประสิทธิภาพในหลายสถานการณ์การรบ ในแง่ของประสิทธิภาพ Apache ปี 2025 มีความเร็วและความคล่องตัวที่เพิ่มขึ้น ด้วยเครื่องยนต์ที่ได้รับการอัปเกรด มันสามารถทำความเร็วได้สูงถึง 200 ไมล์ต่อชั่วโมง และมีระยะการใช้งานที่ยาวนานขึ้น ซึ่งทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการทำภารกิจที่ต้องใช้เวลานานขึ้น ระบบอาวุธและการบินที่ดีกว่าช่วยให้ Apache สามารถทำงานในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย เช่นในเมืองหรือพื้นที่ภูเขา ความสามารถในการเอาตัวรอดก็เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติที่สำคัญของ Apache ปี 2025 เกราะที่ได้รับการปรับปรุงช่วยปกป้องจากกระสุนปืนเล็กและ RPG ในขณะที่ระบบป้องกันตัวที่ทันสมัยช่วยหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับจากเรดาร์และขีปนาวุธทำให้ Apache เป็นเครื่องบินที่ทนทานและสามารถใช้งานได้ในพื้นที่ที่มีการปะทะกันสูง Apache ปี 2025 ยังมีความสามารถในการตรวจจับที่ยอดเยี่ยม ด้วยระบบอินฟราเรดเรดาร์และการมองเห็นในที่มืดช่วยให้มันสามารถโจมตีเป้าหมายได้ในทุกสภาพแสง ทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงในการทำภารกิจทั้งในกลางวันและกลางคืน และการติดตามเป้าหมายในระยะไกลช่วยให้ Apache สามารถสนับสนุนจากระยะไกลได้โดยไม่ต้องเข้าใกล้ศัตรู หนึ่งในคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดคือความสามารถของ Apache ในการแชร์ข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินและกำลังภาคพื้นดินอื่น ๆ ความสามารถในการเชื่อมโยงนี้ช่วยให้ Apache ประสานงานกับเครื่องบินและกองกำลังภาคพื้นดินได้อย่างราบรื่น ซึ่งช่วยเพิ่มความสำเร็จของภารกิจและประสิทธิภาพในการทำงาน สรุปได้ว่า Apache AH-64 ปี 2025 คือเครื่องบินโจมตีที่ทันสมัยที่มีพลังอันยิ่งใหญ่ ด้วยอาวุธที่ทันสมัยประสิทธิภาพที่ดีขึ้น และเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้ Apache ปี 2025 ยังคงเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่มีประสิทธิภาพและหลากหลายที่สุดในโลก Apache ปี 2025 พร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายในสงครามยุคใหม่ และยังคงตั้งมาตรฐานใหม่ในการบินทหาร ขอบคุณที่รับชม หากคุณสนุกกับการชมการแนะนำ AH-64 Apache ปี 2025 อย่าลืมกดไลค์แชร์ และสมัครสมาชิกช่อง Auto Rush ของเราเพื่ออัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารล่าสุด รอติดตามนะครับ